มานิตาดวงคำฟาร์เมอร์นางสาวไทย 2565 พร้อมรองทั้ง 4 คน เดินทางขอบคุณผู้บริหารการะเกดคาเฟ่ คาเฟ่สไตล์ไทยสุดปัง ย่านสนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทีมผู้บริหารร้านการะเกดคาเฟ่นำโดยคุณพัชรินทร์อิทธิวัฒนา ประธานกรรมการบริษัทโรงแรมดีวลักษณ์รีสอร์ทแอนด์สปาและการะเกดคาเฟ่รวมด้วยคุณวิวิชชัยเชี่ยวชาญ ที่ปรึกษากรรมการบริษัท และคุณสัจพลพิทักษ์ไทย ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมดีวลักษณ์รีสอร์ทแอนด์สปาและการะเกดคาเฟ่รวมให้การต้อนรับคณะทีมนางสาวไทยประจำปี 2565 นำโดยมานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ นางสาวไทย 2565 และรองทั้ง 4 อันดับ เขาขอบคุณทีมผู้บริหารในฐานะผู้สนับสนุนการประกวด และร่วมถ่ายภาพแฟชั่นในทีมชุดไทย เพื่อโปรโมทร้านการะเกดคาเฟ่ คาเฟ่สไตล์ไทยสุดชิค พร้อมเปิดใจกับสื่อมวลชน ไปฟังกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นขออนุญาตถามผู้บริหารสักนิดนึงค่ะวันนี้น้องๆมาทำอะไรยังไงกันคะ
ก่อนอื่นต้องขอกล่าวแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับสู่ดิวรักรีสอร์ทและสปานะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยียนดิวรักที่คิดถึงกันนะครับ แล้วก็จะมาใส่ชุดไทยถ่ายแบบร่วมกับเราด้วย ขอบคุณจริงๆครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเชิญคุณเบนครับ
ครับก็ผมในนามของเจ้าของโรงแรมที่นี่นะครับดีวลักษณ์รีสอร์ทแอนด์สปานะครับโดยเฉพาะเรือนการะเกดแห่งนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องนิต้านะครับน้องนิด้าน้องไข่มุกนะครับแล้วก็น้องมุกแล้วก็น้องนิกกี้นะผมจำได้หมดเลยนะครับ ยินดีมากๆเลยนะครับรู้สึกว่า ครั้งนี้นะครับอบอุ่นเป็นพิเศษเลยนะครับดูแล้วใกล้ชิดมากนะครับเหมือนครั้งที่ผ่านๆมาก็เช่นเดียวกันนะครับดีวลักษณ์เนี่ยเคยเป็น พูดง่ายๆเนี่ยก็เคยร่วมจัดงานร่วมทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ปี 62 แล้วก็รู้สึกผูกพันกับกองประกวดแห่งนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่มานะทุกคนในโรงแรมมีความสุขนะครับไม่ใช่ มีความสุขจากการที่ใกล้ชิดกับ คุณ นางสาวไทยที่สวยๆอย่างเดียวนะครับแต่ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยน่ารักมากนะครับแล้วก็เด็กๆนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยทุกคนนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆโดยเฉพาะท่าน owner นะครับคุณพัชรินทร์อิทธิวัฒนานะครับก็ฝากขอบคุณเป็นพิเศษในครั้งนี้แล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานในครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับรวมถึง ทีมงานทุกคนนะครับมีความสุขและก็ประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้ายิ่งๆขึ้นไปครับขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตถามถึงคอนเซ็ปต์สักนิดนึงค่ะ ทำไมถึงได้ทำเป็นคาเฟ่สไตล์ไทยอะคะ
คืออย่างนี้นะครับคือเจ้าของนะครับคือ owner ที่เนี่ยนะครับชอบเป็นพิเศษเลยในเรื่องของความเป็นไทยนะครับโดยเฉพาะเรือนไทยเนี่ยแกจะผูกพันมากนะครับแล้วก็แกจึงได้สรรหานะฮะสรรหาเรือนไทยที่เป็นต้นแบบของแท้นะครับเพราะว่าเรือนไทยเนี่ยมันมีความพิเศษมากๆตรงที่ว่ามันเป็นการออกแบบที่ไม่ใช้ตะปูนะครับไม่ใช้ พูดง่ายๆเนี่ยเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยนะเป็นเรื่องของการสลักตอกลิ่มนะครับตั้งแต่การขึ้นเสานะครับการมีลอดมีขื่อมีแปนะครับโดยเฉพาะ ผนังนะครับเรือนไทยที่เป็นจุดเด่นจริงๆเนี่ยเขาเรียกผนังปักกลนะครับคือการขัดด้วยไม้นะฮะ ไม่มีเหล็กหรืออะไรเข้ามาดามเลยแล้วมันทนทานมากนะครับไม่ว่าจะโดนลมแรงขนาดไหนเนี่ยก็ไม่มีการสั่นคลอนเลยนะครับอันเนี้ยก็เป็นความพิเศษที่ทางเจ้าของเขาผูกพันมาก็เลยยกนะครับเรือนไทยที่เนี่ยเขาเรียกว่าเรือนไทยภาคกลางเป็นเรือนไทยกลุ่ม นะครับเอามาไว้ที่นี่เลยนะครับแล้วเป็นของแท้จริงๆ นะครับแม้แต่หลังคานะฮะก็เป็นการขัดกันแบบด้วยความพิเศษมากๆเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวมีโอกาสนะครับก็ลองขึ้นไปชมกันดูนะครับก็ถือว่า อนุรักษ์ความเป็นไทยอย่างแท้จริงนะครับ
ในส่วนของเรื่องการให้บริการล่ะคะบริการของเราเป็นแบบว่าเป็นสไตล์แบบคาเฟ่ไปเลยไหมแบบว่ามีขายแต่เค้กหรือว่าอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้ GM ลองตอบนะครับ
ค่ะ
จริงๆของเราเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ความเป็นไทยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในส่วนของอาหารก็ยังมีรสชาติของความเป็นไทยอยู่แต่ว่าจริงๆเนี่ยเราก็เน้นไปที่ fusion food ด้วยนะครับเครื่องดื่มก็เป็นเครื่องดื่มทั้งไทยและสากลทั่วไปแต่เน้นเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกับแนวของกาแฟนั่นเองนะครับ
ค่ะร้านเปิดปิดกี่โมงอะไรยังไงคะของที่นี่
ตอนนี้นะครับตอนนี้ร้านเปิด 11 โมงนะครับแล้วก็ปิด 2 ทุ่มนะครับณเวลาปัจจุบันนี้นะครับปิด 2 ทุ่มครับผม
นิต้าค่ะวันนี้แต่งตัวชุดไทยมาเต็มมาจะทำอะไรพิเศษที่การะเกดคาเฟ่หรือเปล่าคะ
ค่ะนอกจากที่มาทานอาหารที่นี่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปกันข้างบนด้วยจริงๆตอนช่วงประกวดช่วงเก็บตัวเนี่ยเราได้มากันแล้วเนาะข้างบนเนี่ยค่ะตรงที่เป็นโซนเรือนไทยแบบดั้งเดิมเลยเนี่ยเหมือนเข้าไปอยู่ในยุคแบบเหมือนเราพอเราขึ้นบันไดไปปุ๊บเหมือนเข้าไปอยู่ในยุคนั้นเลยสาวๆทุกคนเคยมาแล้วนะคะแล้วก็วันนี้มาแบบเต็มยศมากขึ้นด้วยแบบชุดไทยที่เหมือนตื่นมาก็ใส่ชุดนี้มาเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็เป็นบรรยากาศดีๆค่ะใช่ค่ะ
นิดาล่ะคะมาได้ชิมฝีมือรสชาติอาหารยังไงบ้างคะประทับใจยังไงบ้าง
วันที่มาในช่วงประกวดนะคะนิดานิต้าไข่มุกนะคะจะต้องแยกตัวออกไปเขาก็จะมีเป็นกล่อง set box ให้ด้วยก็อร่อยมากแค่กล่อง set box ก็อร่อยแล้ววันนี้ก็ได้มาทานมีทั้งกุ้งแม่น้ำเผาแล้วแบบว่า oh my god แบบว่า ทั้งเนื้อนุ่มแล้วก็อร่อยมากแล้วก็อาหารทุกเมนูคือพิเศษมากก็คือแบบว่าเป็นหน้าตาที่น่ารับประทานแล้วพอรับประทานแล้วอาหารก็รสชาติอร่อยค่ะ
ค่ะ ขอตัวแทนก็ได้ค่ะใครแบบมาแล้วประทับใจยังไงบ้างสำหรับวันนี้ที่เราได้มาที่การะเกดคาเฟ่เนี่ยค่ะ
ค่ะก็สำหรับมุกนะคะมุกเป็นสายของหวาน lover ใช่ก็คือมุกเป็นคนที่ชอบกินของหวานมากเลยค่ะพอได้ลองของหวานหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นไอศครีมกะทิเครื่องดื่มต่างๆรวมไปถึงเหมือนเป็น เค้ก
คัสตาร์ดอัญชันใช่ไหมคะคัสตาร์ดอัญชัน
คัสตาร์ดใช่คัสตาร์ดอัญชันอันนั้นชอบมากเลยค่ะรู้สึกประทับใจมากๆสายของหวานที่ชอบของหวานมากๆแบบมุกนะคะก็ไม่ควรพลาดเลยค่ะ
อ่ะลิต้าฝากหน่อยค่ะเอาขอเป็นแบบพิเศษเป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยฝากเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ภาษาอังกฤษ อ่า โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะชอบอาหารไทยคาเฟ่สไตล์ไทยนะคะแล้วไม่อยากไปไกลที่จังหวัดอื่นก็คือมาได้เลยนะคะที่คาเฟ่การะเกดนะคะขับจากในเมืองกรุงเทพมานิดเดียวนะคะแล้วก็ for tourists that traveling into Thailand, if you get off at Suvarnabhumi Airport, this place is really close to the airport, so your first destination should be Karaket Cafe. You will experience real Thai food and real scenery, so this place is like a must for you guys.